ข้อ ห้าสิบเอ็ด ถ้า x บวก y เท่ากับ หนึ่ง แล้ว ค่าต่ำสุดของ x กำลังสองบวก สอง y กำลังสองเท่ากับข้อใด ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ ถ้าเราต้องการหาค่าต่ำสุดสูงสุดแบบนี้ เราจะต้องจัดให้รูปสมการของเราเนี่ยอยู่ในรูปสมการกำลังสองก่อนนะคะ ก็จะได้ y เท่ากับ หนึ่ง ลบ x นั่นเอง ต่อไปนี้เจอ y ที่ไหนก็จะแทนที่ y ด้วย หนึ่ง ลบ x นะคะ ดังนั้นจากหน้าตาที่เรามีค่ะ เรารู้ว่า x กำลังสองบวก สอง y กำลังสองก็จะเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง y เปลี่ยนหน้าตาเป็น หนึ่ง ลบ x ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก็จะได้ว่า x กำลังสองบวกสองและใช้กำลังสองสมบูรณ์ค่ะ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ เปิดกระจายเข้าไปสวยๆนะคะ ได้ x กำลังสองบวกสองลบ สี่ x แล้วก็บวก สอง x กำลังสองค่ะ รวมกันกลายเป็น สาม x กำลังสองลบ สี่ x และบวกสองนะคะ เพราะฉะนั้นครูส้มจะได้หน้าตาของฟังก์ชันเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งค่าต่ำสุดของเขาเนี่ย เวลาเราเจอกราฟที่หน้าตาเป็นกำลังสองแบบนี้ เราสามารถหาได้จากสูตรที่ชื่อว่า y เท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ นั่นเองค่ะ ซึ่งมันมาจากการที่เรารู้ว่าจุดยอดของพาราโบลาเนี่ยจะมีค่า x เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ และจุดยอดที่เป็นค่า y ก็จะเท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ ตรงนี้นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่าค่า a ของเราเนี่ยเป็น สาม นะ แล้วก็ค่า b ของพวกเราเนี่ยก็จะเป็นลบสี่ค่ะ ส่วนค่า c นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆก็นำค่าทั้งหมดไปลองแทนนะคะ เพื่อที่จะได้หาค่าได้ y ก็เลยเท่ากับ ซี เอ ก็คือ สาม c คือ สอง ลบ b คือลบสี่ยกกำลังสองส่วนด้วย สี่ คูณกับ a ค่ะ คิดเลขก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบสี่ ลบกับ สิบหก ส่วนด้วย สิบสอง นะคะ ยี่สิบสี่ ลบ สิบหก ก็จะได้ แปด ส่วน สิบสอง ตัดทอนเอาแม่สี่ตัดนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สอง ส่วน สาม นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ หนึ่ง นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย